สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมขอนำให้ท่านมารู้จักกับบอนสีสายพันธุ์เก่าๆ ค่าตัวก็เบาๆ เป็นสายพันธุ์บอนสีที่ทุกคนเห็นแล้วก็หลงรัก จนต้องรับมาเลี้ยงดูนะครับ สายพันธุ์นี้คือ เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ บอนสีที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงนำเข้ามาในประเทศไทย หลังจากที่ได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรป เพื่อจะนำชาติมหาอำนาจมาคานและดุลอำนาจกับอังกฤษและฝรั่งเศส หนึ่งในชาติที่ทรงเห็นว่าจะทรงนำมาคานและดุลอำนาจได้ก็คือประเทศเยอรมนี ซึ่งในตอนนั้นพระเจ้ากรุงไกรเซอร์ทรงปกครองประเทศนี้ พระเจ้าไกเซอร์พระองค์นี้ก็คือจักรพรรดิวิลเฮมที่สองหรือพระนามเต็มคือเฟสลิชวิลเฮมวิกทอร์อัลแบร์ต ทรงเป็นจักรพรรดิเยอรมัน ไคเซอร์และกษัตริย์แห่งปรัสเซียองค์สุดท้าย แห่งราชวงศ์โคเอินซอนเซิน ครองราชสมบัติในปี 1888 จนถูกประกาศให้สละราชสมบัติในปี 1918 จากความปราชัยในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นี่คือประวัติศาสตร์นะครับ ปัจจุบันชื่อของบอนสี เจ้ากรุงไกเซอร์ ค่อยๆเพี้ยนเปลี่ยนไปจากเจ้ากรุงไกเซอร์ มาอะไรเป็นอะไรเยอะแยะนะครับ ก็อยากจะเรียกเป็นชื่อเดิมว่าเจ้าบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ ซึ่งเป็นบอนสีที่สวยต้นสวย พร้อมส่งพร้อมสวยอย่างที่นำเสนอนี้นะครับ สวัสดีครับ